อ่ะ อ้ามเก่งมากเลย
พ่อหน่อย
อันนี้อ่ะอ้ำอ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวน้องทิ้งกินเองกินเอง
กัดเยอะเนี่ย
เขียนหน่อยช้าอยู่ ตำข้าวโพดไข่เค็มนี่อันนี้อันนี้ อืม
น้องน้อง
นี่ไปตรงนู้นเถอะไป
จ้า น้องน้องน้อง
เออ เนาะ
แล้วค่อยวะ ไปจับหน่อยได้ไหม
เห็นแล้วลูกไม่เคยเห็นสิงโตเหรอ
ยังไม่เคย
เออ เดินไป เดินไปเดินไป
น้องน้องช้างเห็นไหมเห็นไหม ช้างช้าง
แล้วเมื่อกี้ผมเขาลงมาทางนั้น
นั่นใช่นั่นน่ะลงทางลงนั่นน่ะ ระวังล้มเด้อ
ไปดูอ่ะอยากให้อาหารช้าง
อ่ะลูกไปเลย
ให้อาหารช้างกัน
มามานี่ก่อนมันมาแล้ว
โอเค นี่ครับ
นี่มายืนตรงนี้ลูกไม่ต้องไปใกล้ขนาดนั้นนี่มาเร็ว
คุณครับ
ก่อนนะขอให้หน่อยเฮ้ยมา
ถ่ายรูปยัง
มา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 ขอหน่อย เอ้ย
เอาตัวนี้บ้างตัวนี้บ้างเอา
มามาให้ตัวเล็กหน่อย
นี่ตัวตัวนี้น้ำลายย้อยแล้วเนี่ย
ให้ตัวเล็กหน่อย
เอาลูกเอา
เอาไว้ให้ เออ ให้ตัวเล็กเอาทีละ
ถ่ายเป็นคลิปนะ
ตัวเล็ก
ถ่ายรูปบ้างก็ได้
เออ
น้องชอบไหมน้อง
มามาป้อนมัน
น้องอยากป้อนด้วย ตัวใหญ่กินอย่างเดียวเลยเธอ เอารีบเร็วให้เร็วให้ตัวไหนแล้ว
จะให้ตัวเล็ก
ลูกครับเออ
ตัวเล็กมัน เอาตัวใหญ่เอาไว้ ขอหน่อยขอจับหน่อยได้ไหม เริ่มอยากจับมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
มาต้องอยากจับมันอ่ะ
อ่ะ
ต้องอยากจับมันอ่ะ
มึงจะให้ตัวเล็กอีกใช่ไหมมันจะได้ล่อ
ขอให้ตัวใหญ่
ได้ได้ตัวใหญ่ตัวนี้ไม่ได้น้องอยากถ่าย
โอเค อ่ะลุกขึ้นเดินออกมาเลย
ไปเดินไป
ลูกจับแล้วลูกก็วิ่งเลย
เฮ้ยยืนนู้นเหรอ
โอเคเดินผ่านไปเลย
แล้วป้าไปเอาเลยได้ไหม
อ่ะมามาถ่ายให้
วิดีโอจ้ะ ฮัทครับ
กินเลย มามัมมามัมลูกมามัมเลยครับมามัมโอเคเอาอะไรลูกเอาอะไร มัมเลย มามัมยังไง อืม
อืม เอาไม่ต้องสวย <laughs> พอดีอย่าฟาดตั้ง
อ้าว หลุดแล้ว
แม่
น้องน้อง
มันอินโดเหรอ
ไหนป๊าป๊า
ฮะ
น้องไปหาป๊าป๊า
มันคิดมันอินเดียเหรอ
โอ้
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
มันบุกเลยอ่ะมันที่มันกลัว
ตอกแม่น้ำสองขา ตอกแม่น้ำบ้านยาย วันนี้เราไปแล้ว บ้านยาย บ้านยาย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  บ้านยายบ้านยายบ้านยาย บ้าน
ไหนเนี่ย เฮ้ย มาเดินมาเดินมาหาป๊าป๊า
พ่อเรียกจ๋า พ่อเรียกจ๋า พ่อเรียกขา พ่อเรียกจ๋า
โอ้ยเก๋มาเยอะแล้วเอาไหมฮะอย่าไปยุ่งมันตอนนั้น
เฮ้ย บ้าเหรอ
ลืมถ่ายคลิปเมื่อกี้
ต้องมาเดี๋ยวนี้เหรอ
โอ้โหมันสามารถแบบ
โอ้ หัวร้อน
โอ้ย น้ำกินหมดแล้ว
น้ำทุกวันหมดแล้ว
โอ้ยใส่น้ำ
หนุนปลาหนุนปลาหนุน
นี่เขย่าเขย่าขวดก่อนเลย
วิ่งมา
ยี่สิบเจ็ดหน้าเลยเดี๋ยว
แม่ก็มา
ยังไม่พอ
ชอบไหม
โน่นนัดป่า
ไม่พ่อถ่ายให้ก็ได้ไปพาน้องไปดูใกล้ๆไหม
บอม
อืม
ลูกนัดป่าไหมนัดป่า
เฮ้ย
โบ
เฮ้ยมาดูแลยายด้วย
เดี๋ยวที่นี่มีกระต่ายด้วยกระต่าย
ลูกอย่าวิ่ง
ใจจังเลย หัวใจอยู่จังวะ มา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 ดู
เดินเดินไปเลย
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
อ้า อ๋อเหรอ
อ่ะไปไปแล้ว
ตายเดินเยี่ยม
ประมาณนี้ มันอยู่ประมาณนี้คือให้เดินไปทางโน้นเสร็จแล้วคนตั้งตั้งลงแถวอยู่ตรงนี้
แล้วเมื่อกี้มันวิ่งเข้ามาจนตูนมาเป้าเดียว
ทางนั้นมันลงตามเพศเว้ย
มาบังมาเลย
อืม
มามามาเด้ง
ครับ ไม่ได้ถ่ายรูปมาแล้วจ้า
มาถือ
แกะมาแล้ว
มา โอ้ย
ลูกอย่าวิ่ง
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูก
สุดเหม็นไหม
เนี่ยเป็นของดีแบบนี้เป็นทำเป็นให้ใช้เป็นแบบนี้
มาขอไปตักเองก่อนได้ไหม
ไปแล้วลูก
น้อง
เขาให้แค่นั้นเองเหรอ
มันอิ่มแล้วเว้ย
น้องกระต่ายกระต่ายมาต่าย
มันกินอยู่ ไก่กุ๊กกุ๊ก
ไปไหนคะ ไปไหนแล้วคะ ไปกรุงเทพไหมคะ ไปกรุงเทพไหมคะ
ใช่ครับ
เธอเป็นสาว
ยิ้มหวานเลยค่ะฟาเรียจ๋า
ยิ้มหวานหน่อย
จ๋าฟาเรียจ๋า
ไหน
ไปไหนคะ
นี่นี่หันหน้ามานี่หน่อย
ไปไหนคะ
น้อง
น้องไปเจไปไหนคะ
น้องจ๋าน้องจ๋านี่นี่น้อง
น้องฟาเรีย
น้องนี่อะไร
ฟาเรีย จ้าเอน้องหญิง
น้องหญิง
ไหนไปไป
น้องหญิง
ไปได้แล้วไป
เฮ้ยไอ้นม จับดีๆนะลูกนะ ได้ไหมไหวไหม
ไม่ไหวเพราะอุ้มหน่อยเร็ว
ไม่ไหวลงมาลงมา
ไม่ไหวป้าป้า
นะ
ป้า
มา
ป้า เราอุ้มน้ำปากยังไงเราอุ้มน้ำปากยังไง
อ่ะ บังลงมาบังลงมา มาแต่กูมาไง เอาแล้วขั้นที่สาม
โดนโดนดินใช่ไหม
เออเอา
ได้อะ
เอา ห้ามห้ามร้องขอความช่วยเหลือ ห้ามห้ามร้องขอความช่วยเหลือ
มาดู มาจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ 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 จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เอา
จุ๊บ จุ๊บ จุ๊บ
เร็ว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  เอา
อะไรนะ
ไป
ดู
เร็วเร็ว เอาโหนไปเลยปล่อยมือปล่อยมือ ปล่อยมือไปจับไปโน้น เร็ว ก็ไปต่อ ไปต่อ เร็วเร็วจับเวลาอยู่ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว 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 ขึ้นไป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  เย้หันหน้ามาหันหน้ามา น้อง
ไปนะ ไปนะ ไปนะแมวแมวแมว
ให้น้องนั่งไงลูกไอ้ลูกอย่าเอามือเข้าปากลูกเมื่อกี้ลูกไปเล่นไม้กอล์ฟมามันถกกระปรก
แมว
ต้องเริ่มมานี่ ต้องมาเริ่มนี่
ตีมาตีกับไม้ปะ โอ้ โห เฮ้ยอะไร อะไรขอ อะไรอ่ะ ไปหาใครอ่ะ
น้องชอบหยอกนะ
ไปรีบวิ่ง
ไปแล้ว ไปเลย
ไปเลยไปเลย อ่ะตอนนี้นะครับเราก็มาเที่ยวที่ น้ำตกโยงกับน้องกะเลีย น้องครับบางกับมามะเล่นน้ำอยู่
ไปเร็วไปเร็ว
ไป จ่ายไปจ่ายแล้วเรากดแล้วถ้าแล้วเราสามารถเรียกเลี้ยง อ้าวเราแล้ว
เอาใส่ไปก่อนเลย โอ้ยอย่างเยอะอะ
เยอะมาได้เยอะที่สุดแล้ว
หัดไปเร็ว ไปหาหมาม่าไปหาหมาม่า
อัดไปเร็ว
อ่า
เอาใส่คนเดียวเร็ว เอาเข้าลูกเลยอะ